สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ BizGenius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจและแนวคิดด้านการตลาดครับ เจอกันเป็นประจำที่นี่วิทยุจุฬาทุกวันจันทร์ สี่โมงครึ่งรีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ ห้าโมงครึ่งนะครับ ติดตามคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกก์ ภทรธนกุลประธานหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม จาก Chulalongkorn Business School และผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลผู้ประกาศข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ BizGenius ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ บริษัท เอสโซ ประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ ExxonMobil ในประเทศไทย ที่เป็นกำลังใจให้เราในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้
ครับก็เป็นสัปดาห์ที่สองต่อเนื่องกันที่บริษัทกรุณาสนับสนุนเรา แล้วก็ได้นำคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับต้องขอบพระคุณมาก
ฮะ วันนี้อาจารย์มีอะไรที่จะสอน
คือ จริงๆไม่ได้อยากสอนแต่อยากแลกเปลี่ยน
เป็นยังไงครับ
นะครับวันช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วไปอยู่กับสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย แล้วก็มีงานสำคัญก็คือเราเรียกว่า แมป แมท แมท คือ Marketing Association of Thailand นะครับ แมท National Seminar ก็คือสมาคมการตลาดบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะจัดงานการตลาดสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆครับปรากฏว่าปีนี้ สัญจรไม่ไหว
ใครก็ไม่ไหวอาจารย์ เพราะว่าคนกลัวเรื่องโควิด สิบเก้า ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เชิญจัดงานครั้งเดียวเลย แล้วก็เชิญพันธมิตรทั่วทั้งประเทศไทยครับแล้วก็จัดงานเป็น National Seminar แบบออนไลน์ แล้วก็ให้คนเข้ามารวมตัวกันเลย
เออเรื่องนี้อาจารย์ พอพูดถึงเรื่องของการประชุมผ่าน virtual meeting หรือออนไลน์เนี่ย เดิมบางทีอาจจะรู้สึกว่าการรวมคนมาได้เยอะขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นไปได้เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็มาได้
แล้วเป็นธุรกิจด้วย เป็นธุรกิจด้วย มีบริษัทแบบรับ
ฮะ
คือบางทีเราใช้เองที่บ้านเนี่ยสิบคน ยี่สิบ คนเราก็ใช้ Zoom ใช้ Google Meet ใช้ Microsoft Teams อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะใช้แบบเป็น
ครับ
business คนเป็นพันๆคนอะไรเงี้ย ก็ต้องมีบริษัทเข้ามาช่วยเหลือเรา กลายเป็น business สำหรับคนที่ทำ event organizer ต่างๆไปด้วย
อืมอาจารย์ก็เลยไปอยู่ในบรรยากาศออนไลน์ที่นักการตลาดมารวมตัวกัน
ใช่เขาทำสองวันครับ วันแรกเนี่ยเป็นวันที่เราเรียกว่า
ครับ
training the trainer หรือ train the trainers คือเรียนเชิญท่านคณาจารย์การตลาดทั่วทั้งเมืองไทยมารวมอยู่ด้วยกันนะครับ
ฮะ
ก็ตอนเช้าตอนบ่ายชวนนิสิตนักศึกษาด้านการตลาดทั่วทั้งเมืองไทยมาอยู่ด้วยกัน ครับและอีกวันหนึ่งเนี่ยคือนักการตลาดใครก็ได้เลยทั่วทั้งเมืองไทยมาอยู่ด้วยกันนั้นจะมีเรื่องของคนที่เป็นเทรนเนอร์คนที่เป็นว่าที่นักการตลาด แล้วก็นักการตลาดภาพรวม ผมไปอยู่ในโซนแรก
ฮะ ครับ
ก็คือเทรนเนอร์คือคณาจารย์การตลาดทั่วทั้งประเทศไทย
ฮะ
ครับ
อาจารย์การตลาดณตอนนี้เนี่ย ชีวิตใช้ชีวิตยากยังไงเมื่อเทียบกับชีวิตของอาจารย์การตลาดเมื่อก่อนหน้านี้สมัยผมเรียน
ถอนหายใจแรงมากเลย เพราะว่า
ดีมีหน้ากากอยู่นะฮะครับ
จะมองไม่เห็น แต่ถอนหายใจแรงมาก
<laughs> ทำไมอาจารย์
คือคุยกับทุกท่านก็เราก็เดือดร้อนใจคำว่าเดือดร้อนใจของเราไม่ใช่เราสอนหนังสือไม่ได้เรายังสอนหนังสือได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่เดือดร้อนใจคือเราเกรงว่าสิ่งที่สอนอยู่เนี่ยมันเป็นอาวุธที่นิสิตนักศึกษาของเราเอาไปใช้ได้ผลในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปจริงหรือ เพราะเนื้อหาและตำราทั้งหลายที่เราใช้มารวมถึงงานวิจัยมักจะเกิดขึ้นก่อนเกิดโควิด
ครับ
สิบเก้า
อืมคือต้องบอกก่อนว่าการเกิดโควิด สิบเก้า การเกิดวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนในหลายมิติตั้งแต่ระบบสาธารณสุขไปจนถึงธุรกิจการใช้ชีวิตในสังคมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก่อนโควิดเอามาใช้กับตอนนี้ ได้ไม่ดีเท่าที่เคยเป็น
ใช่เอ๊ะการที่เราเคยบอกกับนิสิตนักศึกษาว่าเวลาที่ทำ Service Marketing เนี่ยต้องให้ High Touch
ครับ ครับ
ดูแลเอื้ออาทรพูดคุยเจรจาต้าอวยร้อยแปดพันประการเข้าห้องเขาแล้วเข้าห้องเขาอีกมาทำทำเอ่อเตียงเวลาคนทำโรงแรมเปิดเตียงปิดเตียงวางของทำความสะอาดการทำแบบนี้สมัยก่อนมันดีดีดูแลดีมากสมัยนี้เนี่ยคือเขาจะรู้สึกกลัวไหม
ห้า อุ้ยไม่ต้องเข้ามายุ่งเยอะ
เออ
ไม่ต้องปฏิบัติไม่ต้องพี่นอกพี่เทาไม่ต้องเจอ
ครับไม่ต้องเจอดีมากแล้วก็อยากจะติดป้ายข้างหน้าไว้เป็นคือสมัยก่อนเนี่ยการที่ห้ามยุ่งเนี่ยต้องติดป้ายไว้ข้างในแล้วก็ถ้าใครไม่อยากให้ใครมายุ่งก็จะเอาป้ายนี้ไปแขวนในข้างนอกว่ากรุณาอย่ารบกวน
ห้า ห้า
วันนี้แนวคิดต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเอาป้ายกรุณาอย่ารบกวนไปแขวนไว้ข้างนอกและถ้ายอมให้รบกวนค่อยเอาเก็บเข้ามาข้างในหรือเปล่า
ห้า อ๋อถึงให้เข้ามาได้
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการคืออย่าเข้ามายุ่งกับห้องฉัน
ห้า
ไม่ใช่เข้ามาบริการเยอะแยะมากเกินไปเพราะฉันกลัวติดโควิด
ห้า
อ่ากลายเป็นแนวคิดใหม่ๆที่แม้แต่เรื่องของกระบวนการวิธีคิด หรือการที่ดูแลลูกค้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปรุนแรงเราก็เลยคุยกันเยอะมากว่าไอ้เครื่องมือที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยมันไหวไหมนะ
และคำตอบคืออะไรครับอาจารย์
บางอย่างก็ได้บางอย่างก็ไม่ได้ต้องระมัดระวังมากแล้วก็ต้องหันถอยกลับมาในเรื่องของการเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างทันท่วงทีเพราะว่า
อันนี้ยังเป็นหัวใจสำคัญนะ
ใช่แต่ต้องทันท่วงทีนะคุณเล็ก
ครับ ห้า
เพราะสมัยก่อนเนี่ยทำวิจัยกันเสร็จปั๊บเอากระจายข้อมูลอ่าไม่เป็นไรเพราะว่าพฤติกรรมลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเร็วขนาดนั้นแต่ตอนนี้เนี่ยแป๊บๆเปลี่ยนแป๊บๆเปิดประเทศแป๊บๆปิดประเทศแป๊บๆมีนโยบายใหม่แป๊บๆเปิดร้านอาหารได้ปิดร้านอาหารคือพฤติกรรมคนเนี่ยเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
ครับ จะมารอหกเดือนแล้ว launch campaign ไม่ได้นะ
ครับ
ครับ
มากกว่านั้นคือ หรือเราจะต้องให้วิธีการที่เขาจะหาข้อมูลมากกว่าที่จะบอกว่าเขาต้องไปทำอย่างนี้ทางการตลาด สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันคล้ายๆกับคำสุภาษิตอันหนึ่งของคนจีนที่แปลออกมาว่าเวลาที่ จะทำให้เขาเติบโตเนี่ยต้องอย่าเอาปลาให้เขากินแต่ต้องสอนเขาจับปลา
อ๋อฮะ
ครับ
คำนี้คลาสสิกเลยคือ อย่าเอาผลมาให้แต่บอกวิธี
อาจารย์จึงไม่ใช่ teacher แต่อาจารย์เป็น
ครับ
facilitator นี่คือเราคุยกันประเด็นเรื่องนี้คือไม่ใช่ teacher แต่เป็น facilitator คือให้เขารู้ว่าไปหาข้อมูลที่ทันสมัยได้ที่ไหน แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเอ๊ะข้อมูลที่ได้มาตรงนี้ถ้าหนูเอามาคิดพลิกวิธีคิดมันจะมีอะไรบ้างในแง่ของกลยุทธ์ทางการตลาด เป็นตัวอย่างเฉยๆว่าแต่ถึงเวลาเขาไปหาข้อมูลใหม่แล้วโลกมันเปลี่ยนไปเขาก็ต้องสามารถพลิกเองได้
อ่า อ่า
มันก็จะกลายเป็นวิธีคิดวิธีจับปลามากกว่าที่จะบอกว่าอ้าววางเลยนะ product นี้ต้องใส่ price แบบนี้ใส่ place แบบนี้โปรโมชั่นแบบนี้จะผิด
อืมอืม เพราะวิธีการเดิมๆนี้มันทำให้คนพูดคำว่าหนูไม่รู้
ใช่
ว่าแฟนมี <laughs> เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
<laughs> อุ้ยนานๆจะได้เพลงพี่พุ่มพวงแล้วสักทีนะ
เออคือคือตอนนี้เนี่ยก็ต้องรู้เองด้วยเหมือนกันว่าไม่รู้คือคนสมัยเนี้ยอันนี้สำคัญคือต้องรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไร
ครับ
แล้วรู้อีกทีว่าจะทำให้รู้ได้อย่างไรอันเนี้ยสำคัญ
ครับ โอ้ยอันนี้คุณเล็กพูดใหม่อีกรอบได้ไหม
อ่ะผมหนูไม่รู้ว่าแฟนมี
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อคนละอันเหรอฮะ
อันนี้อีกอันอีกอันอีกอัน
แต่เห็นหล่อดีเขาหนูก็เลยชอบเขาเนี่ยอ่ะก็คือสมัยเนี้ยคนเราอ่ะต้องรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรรู้ไหมว่าประโยคนี้ผมได้ยินมาจากใคร
<laughs> จากใครครับ
ผมได้ยินจากคุณบรรทุนล่ำซำตอนที่ผมไปสัมภาษณ์ที่จังหวัดน่าน
อ๋อ ครับ
ซึ่งคุณบรรทุนล่ำซำบอกเองว่าเราต้องรู้ว่าเราไม่รู้อะไร พูดเลยขนลุกเพราะว่าคนหลายคนมากคิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องแล้วจริงๆ
ครับ
เราไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะไม่รู้เรื่องอะไร เราต้องรู้ให้ได้ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรและเราถึงจะไปหาวิธีเพื่อทำให้มันรู้
อ๋อ
อันนี้แหละสำคัญ Business ก็มีหน้าที่หนึ่งในการที่จะพยายามทำให้คนฟังคนดูของเราเนี่ยรู้เหมือนกัน
ดีจังเลย ครับแบบเดียวกันนะครับที่เอามาคุยเรื่องว่าไปคุยกับท่านอาจารย์ทั้งประเทศเนี่ยมาเพื่อจะมากลั่นกรองเรื่องราวต่างๆเนี่ยสาเหตุเพราะว่าท่านเองก็ต้องเอาเรื่องนี้ส่งต่อไปหาลูกน้องของท่านเหมือนกัน
ครับ
คือบางทีเราบอกว่าเฮ้ยถ้าคุยกับเฮียคนนี้ต้องพูดอย่างนี้คุยกับเฮียคนนั้นต้องพูดอย่างนั้นเราให้ปลากินเลยนะแต่เราลืมคิดไปว่าไอ้การวิเคราะห์ลูกค้า
ครับ ฮะ
ที่สุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเฮียคนนี้ต้องพูดอย่างนี้ ซอคนนั้นต้องพูดอย่างนั้นเนี่ยคือเราใช้วิธีไหนวิเคราะห์ท่านได้ให้เบ็ดตกปลาเขาหรือเปล่า
อืม ฮะ
นายเนี่ยเราชอบ teach เช่นเดียวกับคุณครูหลายครั้งเราเผลอ teach เฉยๆเราลืม
ครับ
facilitate ให้เขาคิด
อืม
ก็เลยมีประเด็นสำคัญในเชิงการตลาดว่ามันต้องไม่ใช่ teaching แต่ต้องเป็น facilitating ครับนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ฮะ อ๋อนี่คือเรื่องแค่เรื่องแรกนี่ก็ไม่ง่ายแล้วเหมือนกันนะฮะ
สำคัญมาก โอ้ยต้องเปลี่ยนวิธีคิดอาจารย์เยอะมากเลย
เออไม่ง่ายเพราะว่าเดิมเราอาจจะมองภาพของครูกับนักเรียนเป็นการสื่อสารทางเดียว
ครับ ครับ
ครูบอกนักเรียนจดแล้วก็ไปจำเอา
ครับ ครับ สิ่งที่เราจะต้องพยายามอย่างมากในอย่างที่สองในฐานะนักวิชาการและนักเอเป็น educator นักวิชาการศึกษานักการศึกษาเนี่ยครับคือเราจะต้องแบบถอยหลังก้าวใหญ่และเปิดใจให้เก่ง
อืม
เราคุยกันเรื่องนี้ถอยหลังก้าวใหญ่และเปิดใจให้เก่งคือ
ฮะ
บางทีแนวคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
ความเชื่อไม่เหมือนกัน แต่ลูกค้าวันนี้หลากหลายมาก คุณเล็กคำว่า VUCA มันกลับขึ้นมาอีกครั้ง
โอ้เหมือนคำนี้หายไปสักพักหนึ่งนะ คือมันเคยมีแต่มันก็ไม่ได้จี๊ดไปสักพักหนึ่งแล้ว มันกลับมาแล้วเหรอฮะ
ครับ VUCA วู วูมาจาก volatile
ครับ
คือมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนาะนั่นคือตัวแรก U มาจาก uncertainty หรือ uncertain uncertain เนี่ยคือคือมีอะไรโผล่ขึ้นมาอยากมีอยากเปิดบางทีอยากปิดมันไม่แน่ไม่นอนไปสักอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ขึ้นขึ้นลงลงนะบางทีแบบโผล่ขึ้นมาไม่มีด้วยซ้ำอยู่ดีก็โผล่แล้วอยู่ดีของที่มีก็หายไปเลยนักท่องเที่ยว
นี่อาจารย์พูดถึงสถานการณ์นะไม่ได้พูดถึงใครนะครับ อ่า พูดถึงสถานการณ์ว่าไม่แน่ไม่นอนฮะ
เช่นนักท่องเที่ยวอ่ะพูดถึงใครก็ได้นักท่องเที่ยวสามสิบล้านหายไปเลยเออนักท่องเที่ยวสามสิบล้านคนครั้งหายไปไหนไม่รู้หายไปเลย
อ่า <laughs> อ่า ครับครับ ครับ ครับ
เอออันเนี้ย uncertain สุดๆเรานึกว่าประเทศไทยเนี่ยยังไงก็อยู่ได้ด้วยนักท่องเที่ยวแน่นอนสามสิบล้านยังไงก็อย่างมากหายไปก็เหลือสิบล้าน
อ๋อ ยังไงภูเก็ตพัทยาคนก็ต้องเต็ม
หายไปเลย
ครับ
อย่าเรียกว่าหายไปเท่าไหร่ดีกว่าหายไปเลย
ครับ
ครับอันนี้อันที่สอง
เมื่อกี้ไปที่ V แล้วไปที่ U แล้วตัว C ล่ะอาจารย์
complex ครับ
ครับ
complex เนี่ยสะท้อนแนวคิดของคนปัจจุบันมากเลยคือเอ๊ะตกลงสมัยก่อนเราก็ชอบฝั่งนี้ไม่ชอบฝั่งนี้ชอบฝั่งนี้ไม่ชอบฝั่งนี้แต่ตอนนี้เนี่ยบางทีก็ชอบบางทีก็ไม่ชอบบางทีก็โอเคกับเรื่องนี้บางทีก็ไม่โอเคกับเรื่องนี้ทำไมคนมันงงๆไม่ใช่เขาซับซ้อนขึ้น
อืม
ลูกค้าซับซ้อนลูกค้าคนเดียวที่เคยใช้ที่เราคุยกันในรายการอ่ะคุณเล็กใช้วิถีชีวิตแบบเดียวแต่พอ
ครับ
มีหลายๆแพลตฟอร์มอยู่ Facebook วิถีชีวิตนี้อยู่ ไอ จี วิถีชีวิตนึง
อุ้ยอาจารย์ ผมเป็นเลย
อืม
ผมนึกว่าผมเป็นคนบุคลิกแตกแยกฮะ <laughs> คือ Facebook ผมเนี่ยบุคลิกอย่างหนึ่ง ไอ จี ผมบุคลิกอย่างหนึ่ง Twitter ผมบุคลิกอย่างหนึ่ง
Twitter คุณเล็กนี่รหัสอะไรนะไอ้ account อะไรนะ
<laughs> Twitter ผมไม่ค่อยได้ทวีตนะ <laughs> ผมใช้ตาม Account ที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ
นั่นเองแล้วก็แล้ว TikTok ล่ะ
ครับ
TikTok มันก็จะสนุกไปอีกแบบนึงถูกป่ะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแต่ว่าคนไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมคน complex ขึ้นนะครับ A คือ
อีกแบบหนึ่งใช่ครับ ฮะ อืม
ambiguous คืออะไรที่เคยใช้ได้ในอดีตวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ในเรื่องเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
ครับมัน outdate เพราะฉะนั้น
เออ
สรุปคือเป็นโลกแห่งการที่ใช้ชีวิตยากและช็อก
งั้นถ้า VUCA อย่างที่อาจารย์พูด วี ยู ซี เอ เนี่ยมันหมายถึงว่ามันอาจจะหมดยุคแล้วสำหรับใครก็ตามที่จะชอบมานั่งฟันธง จะชอบมานั่งกำหนดเทรนด์
อืม
หรือจะชอบมานั่งบอกว่าปีทั้งนี้ทั้งปีมันต้องเป็นแบบนี้
ใช่มันทั้งปีไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่สองก็เลยต้องกลายเป็นว่าคณาจารย์การตลาดเองก็คุยกันว่าเราคงต้องเปิดใจและเปิดหูกันเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันบูก้า
มันไม่ใช่แล้ว ฮะ อืม
คือแบบมันขึ้นลงซะจนเราไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆมันจะเทรนมันจะขึ้นนะหรือเทรนจะลงนะมันบางอย่างอาจจะโผล่มาร้านอาหารเปิดให้เปิดแล้วให้ปิดให้เปิดคือพูดยากมากเลยคือมัน uncertain นะมัน complex มันอธิบายบางเรื่องไม่ได้ต้องฟังและเข้าใจบางทีอธิบายมันเป็นเป็นเรื่องราวยังไม่ได้เลยแล้วก็
ฮะ ฮะ
ambiguous คือของที่เราคิดว่ามันถูกมาโดยตลอด จะมาสอนในห้องอาจจะผิดก็ได้นะดังนั้นเนี่ยการเปิดหูฟังเรื่องใหม่ๆตลอดเวลาโอ้โหเล็ก
อันนี้เรื่องจริงอาจารย์ อย่างเช่นมองง่ายๆนะฮะ มองง่ายๆคืออย่างร้านอาหารก่อนหน้านี้ ห้างปิด ตายแล้วทำยังไง จู่ๆก็มีคำว่า Cloud Kitchen ขึ้นมา ทุกคนเตรียมจะแห่ไป Cloud Kitchen แล้วเอาเปิดละ
เออ
<laughs> ดึงของกลับมาร้านใหม่ Cloud Kitchen ยังไม่ทันเกิดเลย แต่เตรียมแล้วนะอ่ะกลับมาเปิดร้านละ
นั่งเปิดเนี่ยคลิปวิดีโอเอ่อบางคนแบบเออเขาบอกว่าไป boost post กันน่าสนใจมากเลยกดนั่งแล้วก็นั่งเรียน boost post
ครับ
แล้วก็พอมานั่งฟังรายการเรา สองสาม สัปดาห์ก่อนบอกว่า boost post โบราณไปแล้ว
<laughs> นั่นน่ะสิอาจารย์
คนการตลาดก็เป็นลมอาจารย์เองจึงต้องพยายามอย่างมากในการที่จะเปิดหูเปิดใจว่าไอ้ของที่เคยคิดว่ามันถูกต้องแล้วมันอาจจะผิดอ่ะ
ฮะ
เออเอาไงดีอ่ะงั้นไม่งั้นเนี่ยเราจะให้ของที่ผิดกับลูกศิษย์เรา
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์แล้วก็เห็นชัดเจนมากในโลกของธุรกิจและการตลาดอาจารย์ ก่อนหน้านี้ตัวพลาสติกคือผู้ร้ายและเป็นผู้ร้ายหนักมากในช่วงยุคก่อนโควิด
ครับ
สิบเก้า ถูกไหมครับ แล้วเราคิดว่าเอาล่ะ เราจะคิดว่ามองไปวันข้างหน้า วันข้างหน้าพลาสติก และก็ของพวกนี้จะต้องตกต่ำหายไปหรืออะไรก็ว่าไป เกิดโควิดขึ้นมาจู่ๆ single use plastic เป็นพระเอกซะอย่างนั้น
เออ
กลายเป็นว่าตอนนี้คนไม่สนใจอะไรแล้วต้องการใช้
จริงๆ
single use plastic เพราะกลัวเรื่องสุขภาพ
ครับ
จู่ๆก็เปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับมานะคุณเล็กแล้วพอก็จะมีคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปถ่ายรูปในทะเล
อืม
single use plastic ลอยเต็มทะเลก็ต้องบอกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ยังมีดีต่อสุขภาพโดยที่ไม่ใช้
ฮะฮะ
single use plastic ก็จะมาอีกอะ
อืม
เปลี่ยนเร็วอะรับรองได้
มันวูก้าจริงๆฮะ
ก็เหมือนกับหน้ากากนี้คุณเล็กครับ
ครับ
ตอนนี้มีคนเริ่มไปถ่ายรูปในทะเลแล้วให้เห็นว่าหน้ากากเนี่ยมันไม่ได้ย่อยสลายง่ายมันลอยเต็มทะเลไปหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ
เพราะทุกคนใช้หน้ากากกันหมด อย่างผมคุณเล็กเนี่ยใช้กันสองชิ้นสองชิ้นใช่ไหม
เออ ฮะฮะ
เออก็เลยกลายเป็นว่าแล้วพอทิ้งไปปั๊บแล้วก็บางคนก็เริ่มทิ้งลงทะเลกลายเป็นว่าเต็มทะเลไปหมดเลยกลายเป็นทำลายระบบนิเวศคนก็ต้องมานั่งเดือดร้อนใจว่าทำยังไงให้หน้ากากสลายตัวแต่ยังปลอดภัยเหมือนเดิม
อืมอืมอืม เออ
เออ
หน้ากากย่อยสลายง่ายแต่ก็ป้องกันเชื้อโรคได้ด้วย
ใช่หรือจะมีคนมีคนบอกว่าติดโควิดทั้งที่ใส่หน้ากากหลายชั้นเพราะว่าคือเอามือขยับหน้ากากมือขยับหน้ากากขยับเสร็จขยี้ตา
อ่ะ ฮะ
เชื้อโรคที่ติดอยู่ข้างนอกหน้ากากก็เลยเข้าไปในตางั้น
เออ
ก็ต้องมานั่งคิดกันว่าทำยังไงให้มีหน้ากากที่เวลาเชื้อโรคมาโดนปั๊บแล้วมันฆ่าเชื้อโรค
อ๋อฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคิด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 เดี๋ยวก็จะมีของใหม่ที่เป็นนวัตกรรมใครที่ยังติดกับอยู่กับเรื่องเดิมๆก็จะกลายเป็นช้าไปโดยอัตโนมัติครับ
อ่าพวก
ว่าเราก็ขยับหน้ากาก
<laughs> อาจารย์อย่าเอามือไปขยับ
แต่ว่าเราจะไม่ขยี้ตาเออ
อ่า หรือวันดีคืนดีเรากำลังจะลงทุนขนาดใหญ่แล้วอาจารย์ปรากฏว่าจู่ๆหน้ากากก็ไม่ต้องใช้ละ
เออ
<laughs> เออ
ไม่รู้นี่ที่คณะ คณะเอ่อ วิศวกรรมศาสตร์จุฬาเริ่มพยายามคิดหน้ากากที่กลับบ้านไปล้างล้างแล้วก็ใช้ใหม่
ฮะ
ยังพยายามคิดพัฒนาเรื่องพวกนี้อยู่เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีหน้ากากที่ล้างใช้ใหม่แล้วมันมีมีคุณสมบัติที่ดีเพียบเพียงเอ่อเพียงพอเพียบพร้อมมันก็น่าจะดี
อืมอ่ะ
อืม แล้วจริงๆอย่างบริษัทบางบริษัทเนี่ยก็เริ่มทำแล้วนะหน้ากากอิเล็กทรอนิกส์อะขาย สี่พัน กว่าบาทที่สามารถใช้ได้ตลอดเป็นปีๆ
โอ้เป็นยังไงอาจารย์ ฮะ
ครับ
เออดังนั้นเนี่ย คือเหมือนกันอาจารย์ก่อนหน้านี้คนคิดจะกักตุนคนคิดจะเก็งกำไรเต็มที่เลยกับแอลกอฮอล์กับหน้ากากอนามัยหลายคนตอนนี้ยังติดดอยหน้ากากอนามัยอยู่เลย
จริงจริงมันเคยขึ้นไปเท่าไหร่
ไปตุนมาจะเก็งกำไรยังติดดอยอยู่เลยครับ
เก้า ห้าสิบชิ้นเก้าร้อยอ่ะผมเคยเจอ
คุณพระคุณเจ้า
ตอนที่แพงสุดๆทุกวันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยชิ้นห้าสิบ
ก็ยังต้องขาย
อ่าก็ยังต้องขาย
อ่านี่คือสองสองส่วนที่สองนะกับ
น่ากลัว สองประเด็นแล้วนะ ประเด็นถัดไปเนี่ยครับเป็นประเด็นในเชิงของการ ใช้ประโยชน์ในเรื่องของวันที่ต้องสอนออนไลน์ให้กลายเป็นโอกาส
มันเป็นโอกาสไปได้ไงอาจารย์มีแต่คนบ่นว่าแบบเรียนออนไลน์เบื่อเบื่อเบื่อ
เก็บข้อมูลลูกลูกศิษย์ก็ง่ายลูกศิษย์คนไหนที่นำเสนอบ้างก็แค่ copy ชื่อบอกให้ทุกคนใครที่พูดแล้วก็ให้เขียนเข้าไปใน chat room copy ชื่อใส่เข้าไปในระบบปั๊บมันคิดคะแนน
ฮะฮะ
ไม่ต้องมานั่งติ๊กเองเดือดร้อนใจทำหายบ้างไม่หายบ้างครับเอ่อเอ่ออยากคุยกับลูกศิษย์บางทีอยากส่งข้อมูลไฟล์ดีๆมาให้ลูกศิษย์ต้องมานั่งคิดเปิดอีมงอีเมลไม่ก็นั่งคุยกันอยู่ในห้องก็ส่งเข้าไปในแชทเลย อย่างนี้เป็นต้นสะดวกจะตายอาจารย์ไม่ต้องอาจารย์สามารถที่จะตื่นสายได้อีกหน่อยเด็กๆสามารถตื่นสายได้อีกหน่อยเพื่อเข้าคลาสเก้าโมง
อ่า
ไม่ต้องเผื่อเวลาสามชั่วโมงอยู่ในรถ
ฮะ ฮะ
ครับต้นทุนต่ำลงมากกว่านั้นคือเอ่อทำไปทำมาบางคลิปอัดเอาไว้ได้ให้นิสิตดูย้อนหลังได้หรืออาจารย์อัดคลิปตอนนิสิต present เพื่อจะดูอย่างละเอียดแล้วให้คะแนนได้อย่างแฟร์มากขึ้นเออต้องมีมุมคิดว่า ออนไลน์เร็วออนไลน์มันเร็วไปหมดเร็วไปหมดไม่ดีเลยไม่ดีเลยต้องเปลี่ยนมุมคิดนี้เพราะว่ามันห้ามไม่ได้
ฮะ
เราคุยกันเรื่องนี้
แล้วมันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำไปผมเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนกันว่าต่อให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเรากลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติมากก็ยังอยากให้แนวคิดเรื่อง work from home แนวคิดเรื่อง virtual meeting มันมีอยู่เพราะว่า
อืม
มันลดต้นทุนและลดขั้นตอนไปได้เยอะมาก
ไม่ใช่แค่ในอันนี้เมื่อกี้เราคุยกันในโลกของการศึกษาคุณเล็กพูดถูกถ้ามองในแง่ของการดูแลลูกค้าการนำเสนอการต้องไปหาลูกค้าใหม่ทางการตลาดเอ๊ะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยทักษะใหม่เราต้องพัฒนาแล้วนะเราต้องปรับตัวอย่างจริงจังนะอย่างเช่นผมอยู่กรุงเทพผมจะหาลูกค้าใหม่ในอินโดนีเซียยังไง จาการ์ตา
เดิมจะต้อง นั่งเครื่องบินไปเพื่อไปหาโรงแรมพักแล้วก็ไปตระเวนหาตาม
ครับ
ซี บี ดี ในจาการ์ตา
ครับตอนนี้ก็ทำใช้เครื่องมือต่างๆหลากหลายบนออนไลน์ที่สามารถหาลูกค้าได้แล้วก็สามารถคุยกับลูกค้าออนไลน์เพราะลูกค้าก็คุ้นกับการเจอเซลล์ขายออนไลน์เหมือนกัน
เออนั่นน่ะสิอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นแต่ก่อนนะบอก virtual meeting อะอะไรอะแล้วพี่จะเห็นของไหมเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับงั้น หลายครั้งเราก็พบว่าเออการขยายตลาดการพบลูกค้าการลดต้นทุนต่อไปก็ไม่ต้องบินก็ไม่เสียต้นทุนไม่ต้องไปเช่าห้อง meeting ก็ไม่เสียต้นทุน
อืม
พวกนี้เนี่ยนอกจากขยายตลาดได้มีโอกาสยังมีเรื่องของการลดต้นทุนภายในองค์กรได้อีกต่างหาก
ฮะฮะ
งั้นรูปแบบการคิดอย่างเนี้ยในเรื่องของ education หรือการศึกษาก็เช่นเดียวกันก็นั่งคุยกันว่าเราต้องเลิกเกลียดการสอนออนไลน์
ทำใจยอมรับ
ใช่ แล้วก็หาเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นเทคโนโลยีมาเสริม
เออ
โดยไม่บางคนบอกต้องไปหัดใช้ไม่ต้องหาของที่ใช้เป็นอยู่แล้ว แล้วเด็กใช้เป็นอยู่แล้ว แล้วเอามาเสริมกัน เช่น เอ๊ะ ใช้ไลน์ใช้ยังไงให้เสริมได้
ห้า
ครับ อย่างเช่น บางบางทีดูซูมคุณเล็กดูซูมแล้วมันกระตุก การตลาดชอบสอนโดยการใช้คลิปวิดีโอ แล้วมันกระตุก มันยังไม่ค่อยดีนัก มันเป็นช่องว่างทางเทคโนโลยี แล้วก็พอเราก็บอกว่าอ่ะนิสิตทุกคนอยู่ในไลน์ครูอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปไลน์กรุ๊ปอ่ะลิงก์
ครับ อ่า
YouTube
เอาไปเปิดดู
ทุกเปิดดูพร้อมกันสองนาที
ฮะ
แล้วกลับขึ้นมาคุยกันต่อบนซูม
โอ้ยอันนี้ดีกว่าในห้องเรียนอีกนะ เพราะบางทีจะเจออาจารย์แบบ อ้าวไฟล์อยู่ไหนอะบางทีอ้าวตำใดไม่ติด
อ๋อ
<laughs> เออ
อืม
อันเนี้ยคือได้ผลเลย
แล้วก็หายไปครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเออไอ้ได้ดี
ฮะฮะ
ผมว่าในในเรื่องของการปรับ mindset ในการสอนออนไลน์เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็น่าสนใจเอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันเยอะมากเลยเนี่ยครับก็คือเรื่องของการที่เราต้องพยายามใส่ soft skill ไปให้กับนิสิตเรา ผ่านออนไลน์มากขึ้น
soft skill
ครับ
คืออะไรอาจารย์
คือพอหลายครั้งเนี่ยพอมันเป็นการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยเราก็พยายามใส่อะไรที่มันเป็นคอนเทนต์หนักๆจนลืมไปว่าหน้าที่ของการเรียนการสอนและการเป็นคุณครูเนี่ยบางทีมันมีเรื่องของสอนเรื่องการเข้าสังคม
อ๋อฮะ
พูดคุยกัน คุยเรื่องของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแลกเปลี่ยนกัน เปิดการคิดแบบ creativity หรือการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับหรือบางทีเป็นเรื่องของ negotiation การ
อืม
การเจรจาต่อรอง ซึ่งสมัยก่อนสอนกันในห้องนะนักการตลาดเด็กการตลาดเราสอนเรื่องของการเจรจาต่อรองการการเทคนิคการขายกันในห้อง มีการทำการจำลอง role play
มี role play อ่าใช่
อืม วันนี้พอมันเป็นออนไลน์ก็แบบเปิดสไลด์แล้วเราก็จะบอกอ่ะหลักการเทคนิคการขายมีอยู่ เจ็ด ขั้น ขั้นหนึ่งคือ prospect ขั้นที่สองน้ำสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะก็คือ follow up sale เราก็อ่ะยกตัวอย่างเราก็ไปต่อหลายครั้งเนี่ยเราลืมใส่
ฮะ
soft skill เพราะว่าโลกของออนไลน์มันแห้งกว่า เราก็เลยลืมคิดไปว่าบางที
ฮะ
soft skill เขาหายเยอะ
เอออาจารย์เรื่องเนี้ยขอเสริมเลยโดยเฉพาะใครเป็นเซลล์เนื่องจากผมเคยเป็นเซลล์มามาอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตไปเรียนมาเหมือนกัน selling skill ที่องค์กรใหญ่เขามักจะให้เสียตังค์แพงๆให้เซลล์ไปเรียน ทำตามเป๊ะเลยตั้งแต่กระบวนการในการเรื่อง prospect cold calling สำรวจตลาด <laughs> แล้วก็รู้สึกทำไมเราทำตามตำราแล้วมันได้ไม่ได้เอาเราต้องให้ลูกค้าเห็นนี้อะไรสารพัดอย่าง เชื่อไหมว่า บางกรณีเนี่ยเดินเข้าไปในบริษัทที่ลูกค้าเนี่ยเขารักเราเนี่ยยังไม่ทันอ้าปากเลยเขาออเดอร์ละ
ใช่
มันก็เลยนึกถึงเพลงที่บอกว่าถ้าคนเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักอันนี้ soft skill
<laughs> โอ้ยนานๆจะมีเพลงใหม่สักทีนะคุณเล็ก
<laughs> <laughs> คือคืออันนี้คือ soft skill ที่ตำราไม่ได้บอกเป็นขั้นเป็นตอน
และบางทีก็เป็นการเรื่องของการแต่งตัวเป็นเรื่องของการเอ่อเป็นการเป็นการพูดคุยเป็นบางทีถูกชะตาคำว่าถูกชะตามันมายังไงคือถ้าไม่เอาแค่แบบว่าหน้าตาเหมือนลูกเขา
ฮะ
<laughs> คือเราไม่สามารถหน้าตาเหมือนลูก
ครับหรือมีเรือนกายที่เซ็กซี่หรืออะไรบางอย่างอ่า
เออ การการแต่งเนื้อแต่งตัวการใช้การมีกาลเทศะการการเข้าใจคนที่เราไปคุยด้วยว่าเขาเป็นใครเราไม่จำเป็นต้องแต่งตัวเนี้ยบเพราะลูกค้าบางคนก็รู้สึกไม่ชอบเนี้ยบ
ครับ อืม
แต่ว่ามันอยู่กาลเทศะแล้วสิ่งที่เขาชอบเราอยากแต่งตัวอย่างที่เราชอบหรืออยากแต่งตัวอย่างที่เขาชอบมันก็อยู่ที่บริบทถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เขาซื้อของเราเราแต่งตัวอย่างที่เราชอบก็คงไม่ค่อยดีนะงั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
อืม
soft skill ที่เราต้องคุยกันประเด็นวันนั้นเนี่ยคุยกันสนุกมากเลยคุณเล็กแล้วก็ต้องขอบพระคุณมหาวิทยาลัยที่เป็นภาคีสมาชิกของสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับ ครับ
ก็ดึงคณาจารย์จากภาคเหนือมาเพียบเลยนะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นกรุณาดึงคณาจารย์จากภาคอีสานมากันเพียบเลยนะครับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่และมหาวิทยาลัยก็คือมอ
อืม
ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับภาควิชาการตลาดจากภาคใต้ก็ดึงคนมาเพียบเลยจากภาคใต้คณาจารย์ก็เลยกว่าสองร้อยคนนั่งอยู่ในห้องเดียวกันแล้วแชร์กันผมคิดว่าเอามาฝากท่านเนี่ยสี่หัวข้อวันนี้หนึ่งเป็นเรื่องของความสบายใจของท่านที่อยู่ในโลกของการตลาดว่าคณาจารย์ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ ว้าว อืมอืม
เรากำลังพัฒนาการตลาดของเราให้แข็งแรงมากขึ้นแต่ท่านก็หยิบทักษะที่เราพูดคุยกันนี้ไปใช้กับการเรียนการสอนสำหรับลูกน้องไม่ต้องเป็นลูกศิษย์ก็ได้
ครับ
ของท่านก็ได้ในในแผนกวิชาแผนกการตลาดของท่าน
ครับ อืมครับแล้วก็เราจะยังคงอยู่กับ
ครับ
VUCA หรือว่าโลกและสิ่งแวดล้อมที่มันผันผวนอย่างนี้ไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเปิดรับหาข้อมูลใหม่ๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
โดยตลอดเวลาและ BizGenius ก็จะนำเล่าให้ฟัง
VUCA เนี่ยนะ
ฮะ
กลับมาอีกแล้วไม่อยากให้มีเลยรู้ไหม
ฮะ
เพราะมันทำงานยาก VUCA concept เนี่ยมันดีเพราะว่ามันบอกเลยว่ามันยุ่งยากหลากหลายมิติมากเลยแต่ว่าการที่เราจะบริหารจัดการ VUCA เนี่ย โหพูดกันอีกหลายเทปยากมาก
อ่า งั้น VUCA กลับมากำเนิดอีกรอบ <laughs> กลับมาทวงบัลลังก์อีกรอบ และ BizGenius จะเกาะติดเรื่องนี้พร้อมกับคอนเทนต์ดีๆที่สนับสนุนโดยบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือ Exxon Mobil ในประเทศไทย ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนรายการ BizGenius และก็วิทยุจุฬานะครับ
ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับเวลาเดิมคุณเล็กกับผมก็คงจะได้เอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ